นี่เขาบอกว่าลูกจ้างเนี่ยเนรคุณ คือไอ้ที่โดนไล่ออกเนี่ยเพราะว่าทุจริตเนี่ยมันก็ผิดแล้วตอนหลังไปเปิดร้านแข่งกับอดีตนายจ้างแล้วก็ไปขโมยของที่ร้านอดีตนายจ้างมาขายนะฮะแม่ดูสิฮะคนเรา ล่าสุดเนี่ยนะครับตำรวจสภ.เมืองอุบลราชธานีนะครับได้เข้าจับกุมหลังจากได้รับแจ้งบอกว่ามีการไปลักทรัพย์เครื่องมือช่างและอุปกรณ์การเกษตรอยู่ที่ร้านแห่งหนึ่งนะครับอยู่ถนนเลี่ยงเมืองตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ทางตำรวจได้ควบคุมตัวนายอาทิตย์อายุสามสิบห้าพร้อมของกลางถังพ่นยาฆ่าแมลงนะฮะ ทั้งหมดหกถังแล้วก็มีสายยางสองม้วนเครื่องพ่นยาฆ่าแมลงหนึ่งเครื่องนะครับแล้วก็มีรถเก๋งที่นายอาทิตย์เนี่ยขับมาก่อเหตุ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมาครับได้มีนายอาวุธอายุห้าสิบห้าเป็นเจ้าของบริษัทที่ขายอุปกรณ์การเกษตรไปแจ้งความกับตำรวจบอกว่ามีคนร้ายงัดร้านเข้าไปขโมยทรัพย์สินเครื่องมือการเกษตรหลายรายการความเสียหายประมาณ หนึ่งแสน บาทเหตุเกิดต่อเนื่องตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์มายันมีนาคม ต่อมาทางตำรวจได้ออกติดตามตัวผู้ต้องสงสัยรายหนึ่งซึ่งเป็นอดีตพนักงานของบริษัทนะฮะแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ทางบริษัทเนี่ยเขาจับได้ ว่ามีการทุจริตนะฮะตั้งแต่ช่วงปลายเดือนตุลาคมหกเจ็ดเขาก็ให้พนักงานคนดังกล่าวเนี่ยออก แล้วปรากฏพนักงานคนที่ว่าก็ไปเปิดร้านขายอุปกรณ์การเกษตรเครื่องมือช่างแบบเดียวกับบริษัทเลยนะครับ เออและที่สำคัญครับ ขโมยของบริษัทเนี่ยไปขายที่ร้านตัวเองนะฮะตำรวจได้ปลอมตัวเป็นไรเดอร์ฮะไปดักซุ่มอยู่ นะฮะจนกระทั่งนายอาทิตย์ขับรถเก๋งมาจอดหน้าบริษัทแล้วก็งัดประตูเข้าไปในร้านแล้วก็ไปขโมยเอาเครื่องพ่นยาฆ่าแมลงและสายยางออกมาใส่รถ ตำรวจจึงได้แสดงตัวเข้าจับกุมแต่นายอาทิตย์พยายามต่อสู้เพราะเห็นว่าตำรวจตัวเล็กกว่า สุดท้ายเนี่ยสู้ไม่ไหวเพราะว่าตำรวจก็แสดงตัวออกมาหลายนายเข้ามาสนับสนุนแล้วก็ควบคุมตัวนายอาทิตย์อาทิตย์รับสารภาพบอกว่าเคยเป็นพนักงานของบริษัทแต่ถูกนายจ้างให้ลาออกเพราะผมทุจริตจึงได้ไปเปิดร้านขายเครื่องมือเกษตรแข่งกันซะเลยนะฮะ โดยสินค้าส่วนใหญ่ก็มาจากการมาขโมยของบริษัทนี่แหละบางส่วนก็สั่งซื้อจากเซลล์บางส่วนก็สั่งซื้อจากออนไลน์ ทำมาแล้วห้าครั้งครั้งที่โดนจับเนี่ยครั้งที่หกครับแม่อาทิตย์นะฮะ นี่ขนาดเขาให้ออกจากบริษัทแล้วเนี่ยยัง จะมาก่อเหตุกับเขาอีกแม่อ่ะ ก็ดำเนินคดีตามกฎหมายครับอาทิตย์
ครับ
เออ